สวัสดีค่ะ และที่นี่คืออู่ต่อเรือบริษัทมาริอาร์ตประเทศไทยจำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อู่ของเราเป็นอู่ต่อเรือที่ได้รับมาตรฐาน ISO และมีประสบการณ์ยาวนานกว่า 40 ปี โดยเราเริ่มกิจการตั้งแต่ปี 2520 ค่ะ อู่ต่อเรือมาริอาร์ตของเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นงานต่อหรืองานซ่อมเรือ ทั้งเรือไม้ เรือไฟเบอร์กลาส เรืออลูมิเนียม และเรือเหล็กค่ะ และตั้งแต่ปี 2558 อู่ต่อเรือของเราได้ให้ความสนใจกับการนำพลังงานสะอาดมาใช้พัฒนาเรือรูปแบบใหม่ของบริษัท เพราะเราคำนึงถึงความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของชุมชน บริเวณใกล้เคียง และเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ เราได้ร่วมกับบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด สร้างเรือไฟฟ้าต้นแบบ ซึ่งเป็นเรือโดยสารไฟฟ้า 100% ลำแรกของประเทศไทย และได้ให้บริการประชาชนที่คลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 2561 เป็นต้นมาค่ะ ระยะเวลากว่า 2 ปีที่เราได้ทำการทดสอบเรือจริง ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจในเรือไฟฟ้ามากขึ้น และวันนี้อู่ต่อเรือมาริอาร์ตของเรามีความพร้อมและความภาคภูมิใจ จะนำเสนอเรือไฟฟ้ารูปแบบใหม่ค่ะ และนี่คือเรือโดยสารไฟฟ้าของโครงการพัฒนาระบบการเดินเรือในคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ เรือลำนี้เป็นเรือรูปแบบใหม่จำนวน 30 ที่นั่ง มีความยาว 9.9 เมตร และมีความกว้าง 2.98 เมตรค่ะ เป็นเรือที่มีรูปแบบทันสมัย เหมาะกับกายภาพของคลองผดุงกรุงเกษมเป็นอย่างมาก ซึ่งมีข้อจำกัดด้านความสูงของสะพานและระดับกินน้ำลึก โดยเรือลำนี้เราออกแบบให้มีระยะกินน้ำลึกน้อยกว่า 45 เซนติเมตร และมีความสูงจากระดับน้ำไม่เกิน 1.8 เมตรค่ะ เรือลำนี้ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลจาก Lloyd's Register และ DNV GL ค่ะ สามารถรับส่งผู้โดยสารได้จากทั้งบริเวณกาบซ้ายและกาบขวาเพื่อความสะดวกของการใช้งานค่ะ ในเวลากลางคืน เรือลำนี้มีไฟบริเวณหัวเรือ และไฟส่องสว่างตลอดแนวทางเดิน และเพื่อความสมบูรณ์แบบในการให้บริการสาธารณะ เรือลำนี้มีฟังก์ชันสำหรับให้บริการผู้ใช้รถเข็นและจักรยานด้วยค่ะ เก้าอี้ผู้โดยสารของเรานะคะ ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่ได้รับรองมาตรฐานสากลเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นเก้าอี้ของเรายังติดตั้งเบาะชูชีพไว้บริเวณด้านหลังของเก้าอี้ทุกตัว เพื่อความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ อีกทั้งเรายังมีการติดตั้งห่วงชูชีพไว้บริเวณท้ายเรือด้วยค่ะ และระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าของเราเป็นระบบขับเคลื่อนของตอร์ปิโดจากประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลกที่ออกแบบและผลิตระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าสู่ตลาดโลกมานานกว่า 12 ปี และเรือลำนี้ถูกติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ขนาด 10 กิโลวัตต์จำนวน 2 ตัว ซึ่งเป็นระบบแรงดันไฟฟ้าต่ำเพียงแค่ 48 โวลต์ ที่ให้ความมั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยสูงต่อผู้โดยสารค่ะ นอกจากนั้นระบบขับเคลื่อนของเรายังมีมาตรฐานป้องกันฝุ่นและน้ำ IP67 อีกด้วยค่ะ และระบบขับเคลื่อนก็มี Smart Intelligence System ที่เชื่อมต่อเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ เพื่อไปแสดงสถานะต่างๆ บนหน้าจอผู้ขับเรือ เช่น พลังงานคงเหลือของแบตเตอรี่ ความเร็วปัจจุบัน ระยะทางและเวลาคงเหลือที่สามารถใช้งานได้ที่ความเร็วปัจจุบัน แรงดันไฟ รวมถึงในกรณีที่เครื่องยนต์หรือแบตเตอรี่ทำงานผิดปกติ นอกจากนั้นห้องเก็บแบตเตอรี่ของเรายังมีระบบระบายความร้อนที่เหมาะสม โดยการติดตั้งพัดลมระบายความร้อนถึง 4 ตัว และมีการผนวกโฟมฉนวนกันความร้อนในโครงสร้างของท้องเรือ นอกจากนั้นยังมีการใช้สีกันความร้อนที่มี water base เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ระบบแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน NMC ที่สามารถส่งผ่านข้อมูลต่างๆ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกับเครื่องยนต์ค่ะ นอกจากพลังงานไฟฟ้าแล้วนะคะ เรายังมีการรวมเอาพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาใช้กับเรือลำนี้ด้วยค่ะ โดยเราใช้แผ่นโซล่าแบบ monocrystalline ขนาด 110 วัตต์จำนวน 12 แผ่นต่อลำ ซึ่งสามารถต่อเข้ากับระบบขับเคลื่อน หรือระบบแสงสว่างภายในเรือก็ได้ค่ะ และวันนี้นะคะ เรือโดยสารไฟฟ้าทั้ง 7 ลำของโครงการพัฒนาระบบการเดินเรือในคลองผดุงกรุงเกษม ก็มีความพร้อมแล้วที่จะส่งมอบเพื่อไปให้บริการสาธารณะณคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ และเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 ทางอู่ต่อเรือมาริอาร์ตได้จัดพิธีทำบุญและบวงสรวงแม่ย่านาง เรือโดยสารไฟฟ้าทั้ง 7 ลำ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับเรือโดยสารของเรารวมถึงโครงการพัฒนาระบบการเดินเรือในคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คลองผดุงกรุงเกษมค่ะ ซึ่งทางอู่ต่อเรือบริษัทมาริอาร์ตประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้ส่งมอบเรือโดยสารไฟฟ้าทั้ง 7 ลำมายังที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเริ่มให้บริการสาธารณะตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 จากสถานีท่าเรือรถไฟหัวลำโพงจนถึงท่าเรือตลาดเทวราชค่ะ ได้รับความสนใจและกระแสตอบรับอย่างดีจากทุกภาคส่วนค่ะ โดยมีประชาชนนะคะเดินทางมาใช้บริการเป็นจำนวนมากในทุกๆวันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คืออีกหนึ่งโครงการที่เป็นสุดยอดความภาคภูมิใจของเรา ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการร่วมพัฒนาและรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ ทางเราต้องขอขอบพระคุณกรุงเทพมหานครที่ได้มอบโอกาสอันดีนี้ให้กับอู่ต่อเรือบริษัทมาริอาร์ตประเทศไทยจำกัดค่ะ และต่อจากนี้นะคะ ทางอู่ต่อเรือมาริอาร์ตของเรานะคะ ก็มีนโยบายที่จะพัฒนาเรือรูปแบบใหม่ๆ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานและโครงการดีๆ เพื่อช่วยพัฒนาชุมชนและประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณทุกความร่วมมือและการสนับสนุนที่ดี ที่มีให้กับอู่ต่อเรือบริษัทมาริอาร์ตประเทศไทยจำกัดของเราด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณค่ะ